ครับผมกราบสวัสดีครับพี่น้องนะครับผมที่กำลังติดตามรับชมช่องไทยอีสานบ้านเฮาอยู่นะครับสู่ผู้สู่คนกับพี่น้องนะครับ หามานี่ผมบ้าอาทิตย์ครับพี่ฟ้า พี่น้องมา เบิ่งการยกยอยกสะดุ้งครับพี่น้องเอาเบิ่งก่อน ออกหมดแล้วครับพี่น้องบ่ทันนะครับ ยกยอยกสะดุ้งครับถึงตีพงยม้วนนี่แหละยกข้างหน้ากล้องเฮานี่นะครับ อยู่ส่วนพี่แหละครับพี่น้องอยู่ห้วยกองสีครับ นะครับห้วยกองสีก็อยู่อำเภอกุมภาวะปีนี่แหละพี่น้องจังหวัด อุดรธานีนะพี่น้องเด้อนะครับ ถือว่าครับสะดุ้งนี่ โอ้ตอนมันถึงเนี่ยผมกับไทยว่าท่านเนาะครับเนาะ มันหลายกล่องไม่รู้ว่าจะไทยออนใด นะครับ ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นี่ครับตัวเป็นบ้าอาทิตย์ครับว่าครับไทยอีสานบ้านเฮาครับ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ ครับผม นี่ครับผมก็มารุ่นทางสะดุ้งทั้งฟังได้พอ บ่เลี้ยงพอม้วนมันนั่นแหละครับคุณนะครับ เอามาเบิ่งสะดุ้งสองด่างนี่แหละเป็นยังไงครับพี่น้องตักมาทันป่าไหมพี่น้องเนี่ย มันโดดออกหมดเลยครับมันเป็นอย่างนี้ เป็นแต่ถึงดีดีเด้อของเรานี่ นะครับ ช่วงว่างอัน ก่อนหน้านี้ถึงดีอยู่ครับนี่สะดุ้งนี่นะครับนี่สะดุ้งนี่ ถึงก่อน2 โล
โดดออก
โดดออกบดอยู่ครับนี่ครับ เหลือวันละ2ละ3นะครับ โอ้ถึงแต่พอยังม้วนนี่อยู่ข้างหน้ากล้องเขานี่ ถึกเอาอยู่ ย้ำมันนี่มันได้เถอะเดี๋ยวพ่อนี่เฮ้อเดี๋ยวย้ำมาอีก
ไปบ่ได้มันบ่มีหมองยืน
อ๋อฮอนเดสะดุ้งมาทำไม่ได้ปะ เดมาจากไหนเนี่ย ได้คลิปมาเนาะนี่ ได้ถ่ายบ่แต่ว่าบรรยากาศงามๆเนี่ยเอานี่ครับบาทละ
น้ำกินได้ไหนมันกลัวไว้มันพังเพิ่น นั่นแต่เขาก็ห้องมาถามอยู่บางหัน เจ้าหัวหวยไปนี่ดึงเขาเจ้า รู้ไหมมูหรอ บ้านขายเดี๋ยวโลละ40 บาทนึง พ่อ ฮะ 200
โอ้ทันบ่ทันบ่ทันบ่โอ้ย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 
ฮะ ให้เศร้าถือก็ ยายสวยให้เศร้าถือก็ให้สวยว่า โทรหาอีแป๋วก่อน
โอ้ย
น้ำมันเร็วๆว้าว ว่าขอไปสะดุ้งว่าขอยมันแท้ แม่แป๋วโทรหาแม่แป๋วก่อน แน่ๆระวังตกนั่นน้อยๆโอ้ยเด็กน้อยชุ่มนี่แม่ อืม อะไรคือสะดุ้งเหรอ เอ๊ สะดุ้งแล้วมันบ่เป็นตาเอาเจ้าลงไปเอาน้ำมาให้ข่อยนะก็ใช้สะดุ้งมาโยงหล่นมื้อเช้ามันพัดมาแตะหุ่น
จุ่มยกจุ่มยกเลยพี่น้องนี่
ฮะ ฮะ เอาข่อยยกได้อยู่มื้อเช้านี่สะดุ้งผู้ใดเอาสะดุ้งข่อยหนีไปไสบ่เนี่ยเอาให้ข่อยถามดู ข่อยสิออกมาแดดบดนี่ล่ะ มีน้ำบ่ตาทง แล้วซื้อหยังก็ ตามีน้ำบ่ลงไปมาหาน่ะ โอ้ย
ถือดีเลยเพราะงี้เพิ่นเจ้าขาสนุกเจ้าเอาจันเจ้าหาออกเครื่องกันยังถือดีกว่านี่มันจะเป็นตรงกว่านี่
แล้วโทรหาแม่แป๋วก่อน
หาออกทุกอัน
หาออกทุกอันเนี่ยเพราะว่ามันสิตรงเลยเด้อันนี้มันเคียงพอด หาออกอีกค่าคืบจังหน่อย
ปลาถือไป
โอ้แม่นเอาทางนึง
มองเอื้อยเขาลงไปหาเอาอันนั้นน้ำมันถือมาเถอะไม่ใช่พี่มาเฮ็ดไปแห้งถือ
สูงทางนึงต่ำแม่นน่ะละ
เบิดเลย เอากระมองเอื้อยกระเทิมน้ำมันลงไปในไหนมองเอื้อยกระไดนี่แต่ว่ามันมีน้ำนี่ที่เขาตึงอ่ะ เอาออกตัวนอนน้ำมันมาเอาออกตัว บอก บอกว่าบอกออกให้ แต่ว่ามันถือ หัวมันถือไปเบิด ถือไปเบิดแล้ว
เอาลงไปไกลๆพุ่น
มองทางพยายามก็ถือพยายามซื้อผมใช่หรอมองพยายามเฮ็ดถือไปเบิดเลย เน้นเน่มานั่งอยู่ฝ่ายถึงกระชุ่มนั่งเยี่ยน้ำพัดๆใช่หรอ บอกมันจะได้มันมีชายลูกให้เบิ่งบอกกับบอกฟัง เอามาโทรหามันเลยบอกมันพาน้องไปเมื่อมันนั่งอยู่ฝ่ายสามคนอย่างนี้
จุ่มขึ้นจุ่มขึ้นเลยครับ เอาจุ่มมาจุ่มแล้วก็เอาขึ้นเอาจุ่มแล้วก็เอาขึ้น
ครับผู้ เยี่ยน้ามีเน้นเน่ผู้เดียว
นี่ครับผม บรรยากาศนะครับพี่น้องการหาอยู่หากินครับพี่น้อง
มันไปแล้วนี่นั่งอยู่ฝ่ายคนเต็มอยู่
นะครับ อยู่ ห้วยกองสีครับพี่น้องนะครับ
ปลาถือเบิด
อยู่หน้าฝายห้วยกองสีครับบ้านตุ่มนะครับอำเภอกุมภวาปีนะครับจังหวัดอุดรธานีปลาต้นเต้นดีพี่น้องแต่ว่ามันไม่ถือปลานะครับ
เร็วๆเปล่านั่นนะ
เต้นดงเดงดงเดงอยู่นะครับ
โอ้ยน้ำม้วนจะเบิ่งน้ำนู้คุณ
นะครับนี่ เอา นี่นะครับพี่น้อง
มันสิบดาข่อยติ
ดงเดงดงเดงดงเดงอยู่ครับ กะ ขึ้นกันไปได้พี่น้องด้วยนะครับอยู่จังหวัดหนาฝายเมื่อกี้นี่ถือคักได้ครับพี่น้องนะครับ ถือโอ้เต้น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 ออกหมดแล้วครับบ่อยู่ครับเนี่ย
เป็นเก่ง
มันคือว่าอยู่สะดุ้งเนาะครับ มึงครับพี่น้องเนี่ย
แม่เนี่ย
แล้วก็ทุกคนเป็นจริง
อืม
โดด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 ออกหมดแล้วพี่น้อง
หมออยู่กับท่าน นี่แปลเขาหาที่เดียว
อืม
โดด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 
อืม
นี่ครับโดดป่าโดดดีขึ้นยังนี่ครับ มันจะอยู่ป่ะพี่น้อง
ไม่อยู่
ว่าอยู่สะดุ้งไหมครับ
สะดุ้งขาดหลายรอบเลย
สะดุ้งล้อขาด
สะดุ้งหลุด
นั่นเย็นๆก็เอาว่า
พวกนี้นะครับ
เออยัง
สุดยอด
มากนี่แหละ
โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวชื่นชอบที่นี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพอผมไม่นะครับในคลิปหน้าได้พี่น้องเด้อนะครับกับผมบ่าวอาทิตย์อำลาพาจากไปก่อนครับผมนะครับ สวัสดีครับผม